สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันทิยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมโรงผลิตน้ำประปาเทศบาลนครพิษณุโลกรับฟังปัญหาน้ำประปานะคะยืนยันว่ารัฐบาลนั้นได้ให้ความสำคัญกับสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้ตรวจเยี่ยมโรงผลิตน้ำประปา เทศบาลนครพิษณุโลกตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนะคะเพื่อที่จะพูดคุยปัญหาน้ำประปาโดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้นั่นเองค่ะโดยมีทางด้านของนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้นะคะนายกรัฐมนตรีนะคะได้รับฟังรายงานสภาพปัญหาและแนวทางในการแก้ไขระบบผลิตระบบจ่ายน้ำประปาจากผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนายกเทศมนตรีกรมชลประทานและประชาชนสำหรับจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้มีระบบท่อส่งน้ำมีอายุการใช้งานมากกว่า70ปีเกิดการแตกรั่วบ่อยครั้งนะคะเป็นเหตุให้สูญเสียน้ำอยู่ที่ 50% ทำให้น้ำประปามีปริมาณไม่เพียงพอเกิดปัญหาน้ำไหลอ่อนและน้ำขุ่นแดงอีกทั้งมีถังสำรองน้ำในปริมาณจำกัดทำให้ไม่สามารถให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจังหวัดพิษณุโลกนะคะจึงต้องการที่จะปรับปรุงระบบเส้นท่อให้มีประสิทธิภาพพร้อมกับได้เพิ่มถังสำรองน้ำและก่อสร้างเขื่อนท้ายเมืองเพื่อที่จะกักเก็บน้ำให้สามารถรองรับการใช้บริการของประชาชนได้เพียงพอตลอดเวลาและยังเป็นการเพิ่มระบบนิเวศให้กับจังหวัดพิษณุโลกอีกด้วยนั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวต่ออีกว่าเป็นที่ทราบกันอยู่ดีแล้วนะคะว่าการบริหารการจัดการน้ำนั้นมีหลายส่วนทั้งภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมและการอุปโภคบริโภคน้ำจังหวัดพิษณุโลกนั้นเป็นจังหวัดแรกนะคะที่รัฐบาลได้ลงพื้นที่และประสบปัญหานี้ในเรื่องน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคโดยครั้งนี้นะคะรัฐบาลก็จะรับเรื่องไว้เพื่อที่จะส่งต่อข้อมูลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องแหล่งกักเก็บน้ำท่อน้ำประปาที่สร้างมาเป็นเวลานานจนประสบปัญหารั่วซึมและสูญเสียน้ำระหว่างทางของการส่งซึ่งเมืองพิษณุโลก 80 ปีที่ผ่านมาพัฒนาจากเมืองรองจนเป็นเมืองหลักเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของการอุปโภคบริโภคน้ำนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ การพัฒนาของเมืองก็จะไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะโดยรัฐบาลนะคะได้ให้ความสำคัญกับระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและทำการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจปัญหาและหาทางแก้ไขในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนอกจากนั้นนะคะในเรื่องของการสร้างเขื่อนท้ายเมืองขอให้มีการสอบถามประชาชนในพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนและศึกษาข้อดีข้อเสียของเขื่อนหากศึกษาแล้วเห็นว่าดีรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามและเสนอโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยเร็วนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวต่ออีกว่าเพิ่งทราบถึงปัญหานี้นะคะตอนที่เคยมาช่วงเลือกตั้งนะคะถ้าทราบก็จะเตรียมทางในการแก้ไขปัญหาไว้แต่ถึงอย่างไรช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำแต่ต้องขอโทษด้วยอย่างไรก็ตามนะคะสสในพื้นที่ก็ให้ความเป็นห่วงประชาชนจังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดใหญ่เมื่อมีปัญหาก็ต้องขอโทษในนามรัฐบาลจะนำมาพัฒนาและทำให้ดีในระยะสั้นก่อนและจะแก้ไขระยะยาวกันต่อไปไม่เช่นนั้นเมืองรองที่มีคุณค่าอย่างจังหวัดพิษณุโลก จะไม่มีโอกาสเติบโตตามแผนงานพัฒนาเศรษฐกิจของชาติได้เลยค่ะ ในส่วนของทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวว่าที่นายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าไม่ทราบมาก่อนถือเป็นความผิดของตนเองนั่นเองค่ะผู้สมัครสสในพื้นที่ได้บอกตนมาโดยตลอดแต่เมื่อไม่ได้เป็นผู้แทนเลยไม่ได้นำเรียนต่อครั้งนี้นะคะจึงต้องขอโทษด้วยนะคะขณะที่นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะได้กล่าวว่าเจตนาของเทศบาลนครพิษณุโลกต้องการจำหน่ายน้ำประปาเองหรือโอนมอบไปให้การประปาส่วนภูมิภาคโดยมองว่าเมื่อจะทำแล้วนะคะอยากให้สสในพื้นที่ทำประชาคมดูว่าจะให้ไปอยู่กับการประปาส่วนภูมิภาคหรือจะทำเองแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรอยากให้สสประสานกับทางเทศบาลทำให้เป็นประปาดื่มได้ด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะโดยทางด้านของนายประเสริฐจันทระรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะได้กล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะปัญหาโจรออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์การหลอกลวงออนไลน์มีความรุนแรงมากในระยะเวลา1ปี7เดือนตั้งแต่มีนาคม 2565 นะคะจนถึงเดือนกันยายน 2566 นะคะมีจำนวนคดีมากกว่า 136,896 คดี เฉลี่ยวันละ 585 คดี ความเสียหายสูงถึง 45,700 ล้านบาท เฉลี่ยวันละ 80 ล้านบาท การทำงานป้องกันปราบปรามแบบเดิมๆ คงไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ จึงมีนโยบายยกเครื่องปรับเปลี่ยนการทำงานครั้งใหญ่ นอกจากการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ การตั้งทีมเฉพาะกิจปราบโจรติดตามเส้นทางการเงิน การดึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่ช่วยงาน และอีกหลายเรื่องนะคะ เพื่อป้องกันปราบปรามโจรออนไลน์แล้วนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นการดำเนินการอีกเรื่องที่สำคัญ เป็นการบูรณาการ ดึงกำลังของหลากหลายหน่วยงานนะคะ ติดตามบุคลากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรม และกระทรวงการคลัง โดยการพัฒนาความรู้และทักษะเรื่องอาชญากรรมออนไลน์สมัยใหม่ วิธีการสืบสวนสอบสวน การเก็บรวบรวมพิสูจน์หลักฐาน และวิธีการทำงานเรื่องโจรออนไลน์ของต่างประเทศ เพื่อร่วมกันปราบโจรออนไลน์นั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ได้เปิดการอบรมการเตรียมความพร้อมผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ติดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน เป็นการอบรมอย่างเข้มข้นตลอดระยะเวลา 5 วัน ก่อนการแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ติดตามพรบคอมพิวเตอร์ โดยมีบุคลากรจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลายกองบัญชาการ เช่น กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนการกระทำความผิดทางเทคโนโลยี หรือว่าตำรวจไซเบอร์เป็นต้นนั่นเองนะคะ รวมทั้งจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI และสถาบันนิติวิทยาของกระทรวงยุติธรรม และกรมสรรพากรของกระทรวงการคลังเป็นต้น โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะคะ ประมาณ 100 คนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเมื่ออบรมจบเสร็จ 5 วันเต็มแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการทดสอบความรู้ก่อน ถึงจะได้รับการแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองค่ะสำหรับหัวข้อในการอบรมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอาชญากรรมออนไลน์สมัยใหม่ กฎหมายอาญาและวิธีพิจารณาความอาญาที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ วิธีการสืบสวนสอบสวน การพิสูจน์หลักฐาน การสืบสวนทางเทคนิค การตรวจสอบหมายเลข IP address แหล่งที่มาของการกระทำความผิด การวิเคราะห์และเชื่อมโยงข้อมูลพยานหลักฐานข้างต้นนะคะ การเก็บการตรวจพิสูจน์หลักฐานดิจิทัลและใช้โปรแกรมเฉพาะทางการรักษาความปลอดภัยระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์และวิธีการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมออนไลน์ของต่างประเทศเป็นต้นนั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายเวทางพ่วงทรัพย์รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้กล่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมได้ให้นโยบายต้องดึงกำลังของหน่วยงานต่างๆช่วยงานเร่งเพิ่มพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคอมพิวเตอร์เร่งให้ความรู้และเครื่องมือที่ทันสมัยปราบโจรออนไลน์สำหรับระยะเร่งด่วนใน2เดือนนี้นะคะตั้งเป้าหมายพัฒนาพนักงานเจ้าหน้าที่ให้ได้จำนวน500คนซึ่งจะมีการจัดอบรมและสอบพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคอมพิวเตอร์โดยเร็วจากครั้งนี้นะคะอีก3รุ่นนะคะเพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการป้องกันการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์และขอเชิญชวนหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันปราบปรามโจรออนไลน์หรือหน่วยงานที่มีความสนใจพัฒนาทักษะความรู้ด้านอาชญากรรมออนไลน์สมัยใหม่สามารถติดต่อมาได้ที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งอาจเป็นการอบรมพัฒนาทักษะความรู้โดยไม่ต้องสอบเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะก็ยินดีที่จะหารือเพื่อที่จะจัดหลักสูตรที่เหมาะสมตามความต้องการของหน่วยงานได้นั่นเองค่ะสำหรับพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคอมพิวเตอร์นั้นมีอำนาจหน้าที่ในการเรียกพยานหลักฐานสืบสวนสอบสวนตามพรบคอมพิวเตอร์อย่างไรก็ตามนะคะการเปิดเผยข้อมูลการใช้อำนาจในทางมิชอบมีความผิดโทษจำคุก3ปีหรือว่าปรับ 60,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองค่ะในตอนท้ายนะคะก็ได้กล่าวถึงการจัดอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพื่อให้บุคลากรของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงการคลังได้มีความรู้และทักษะสำคัญในการสืบสวนสอบสวนเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทางดิจิทัลนะคะใช้โปรแกรมเฉพาะทางดิจิทัลนะคะเพื่อที่จะรู้จักการวิเคราะห์ข้อมูลดิจิทัลทันสมัยและให้สมัยใหม่อยู่ตลอดเวลารู้วิธีการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ที่เหมาะสมทั้งของไทยและวิธีการในต่างประเทศเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ของไทยและแก้ปัญหาให้กับคนไทยได้โดยเร็วนั่นเองค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้เป็นประธานเปิดงานเหลียวหลังแลหน้าจากรากหญ้าสู่รากแก้ว37ปีนิคมสร้างตนเองเกษียวสู่ครอบครัวผาสุขเพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสังคมในนิคมสร้างตนเอง BCG และกระเสียวโมเดล พร้อมทั้งมอบนโยบายแนวทางการส่งเสริมสร้างศักยภาพให้กับสมาชิกนิคม อีกทั้งมอบเงินทุนประกอบอาชีพและถุงยังชีพสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับครอบครัวที่เปราะบางที่ประสบปัญหาทางสังคม และผู้แทนสมาชิกบ้านน้อยในนิคม และมอบแพะเพื่อการจัดตั้งธนาคารแพะให้กับสมาชิกนิคมค่ะ นอกจากนี้นะคะได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และผลิตภัณฑ์สินค้าของกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบปัญหาทางสังคมในพื้นที่ พร้อมกับมอบงบประมาณการซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุ และมอบถุงยังชีพสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในโอกาสนี้นะคะทางด้านของนายอนุกูลปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมกับนางจตุพร โรจนพานิช อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ และคณะผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ รวมไปถึงทางด้านของนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีเขต 4 หน่วยงานทีมวันโฮมของจังหวัดสุพรรณบุรีและก็ภาคีเครือข่ายนะคะได้ร่วมกันลงพื้นที่ในครั้งนี้นั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายวราวุธนะคะได้กล่าวว่านิคมสร้างตนเองกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นมีพื้นที่มากกว่า 18,000 ไร่ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสร้างตนเองอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2528 เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการชลประทานกระเสียวจำนวน 311 ครอบครัวซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกนิคมจำนวนทั้งสิ้น 1,065 รายส่วนใหญ่เป็นชาวไทยทรงดำหรือว่าลาวซ่งนั่นเองค่ะมีเอกลักษณ์การแต่งกายเป็นลายผ้าซิ่นตีนจกโดยสมาชิกนิคม90%ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ค่ะ โดยครั้งนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาเห็นการพัฒนาความก้าวหน้าและแนวทางการดำรงชีพของพี่น้องชาวนิคมซึ่งก็น่าชื่นใจว่ามีหลายอาชีพที่สามารถพัฒนาจนมีรายได้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะยังมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนหนึ่งนะคะที่ต้องการสนับสนุนจากทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีภูมิปัญญาในการทำเกษตรสมัยใหม่เนื่องจากพื้นที่อำเภอด่านช้างจากรายงานนะคะพบว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีความกันดารและขาดแคลนน้ำซึ่งการจะใช้แหล่งน้ำต่างๆนั้นนะคะค่อนข้างจะหายากดังนั้นในการทำการเกษตรในนิคมแห่งนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้องค์ความรู้และแนวทางของทางด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยเรานั้นก็จะประสานกับหน่วยงานต่างๆในการที่จะนำองค์ความรู้มาให้กับพี่น้องประชาชนในนิคมเพื่อที่จะพัฒนาอาชีพให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นรวมไปถึงการศึกษาและการพัฒนาศูนย์บริบาลผู้สูงอายุในพื้นที่ของนิคมอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีภารกิจอีกมากมายนะคะที่จะต้องทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนในนิคมแห่งนี้และอีก 42 แห่งทั่วประเทศนะคะซึ่งมั่นใจว่าภายใต้การทำงานของทางด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในนิคมทั่วประเทศโดยดึงเอาศักยภาพและเอกลักษณ์ของในแต่ละฝ่ายขึ้นมาทำให้แนวทางการทำงานและการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้นมีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปอีกด้วยนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน